เขาจะกลับมาหาเราไหม จะกลับมาได้เป็นคนรักจริงจังหรือเปล่า หรือจะได้เป็นสถานะไหนนะคะ วันนี้พบกับแม่ Witchwish นะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้นะอ่ะ มีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่ The World นะคะ The Lover นะคะ King of Coins นะคะ Eight of Wands ค่ะ The Chariot แล้วก็ Seven of Swords แน่นอนให้ 100%ว่าจะกลับมานะคะ กลับมาเนี่ยครั้งแรกที่เขาติดต่อมา เขาจะเป็นคนติดต่อมาเองนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่อีโก้สูงขนาดไหน จะกลับมาในระหว่างช่วงเดือนมิถุนาและกรกฎาคม อาจจะเป็นปลายเดือนมิถุนาต้นเดือนกรกฎาคมก็ได้อยู่ใน2 period นี้นะ ที่เขาจะทักมาคุยกับเรานะคะ ทักมาคุยเพราะอะไร เพราะเขามีความรู้สึกอบอุ่นหัวใจ รู้สึกคิดถึงเราและรู้สึกว่าเราคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุดนะคะ แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังต้องระวังอีกนิดนึงค่ะ เพราะคนรักอีกคนนึงของเขาก็ยังอยู่ในชีวิตนะ เขายังไม่ได้จบแบบ 100%นะคะ แต่เขาจะกลับมาหาเราก่อนค่ะ อาจจะมีสภาวะ